อืม สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องสู่คู่สู่คนมากินเมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งนี่เส้นข้าวปุ้นแบบ ยาวค่ะค่ะพี่น้องค่ะหอมนัวมากเลยค่ะใส่เม็ดกระถินแล้วก็ผักลวกแน่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิกินแกล้มกับผักคะน้าค่ะพี่น้องแล้วก็จะมีมะระขี้นกแบบหน่วยน้อยๆแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีแบบหน่วยใหญ่นำค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็สิมีถั่วพูนำค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องคะมากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆนำกันค่ะพี่น้องคะไปค่ะมาที่นี้จัดเลยค่ะมื้อนี้มาผู้เดียวเด้อค่ะเด้อน้องบ่ได้กินนำค่ะ หอมห่วยๆค่ะพี่น้องค่ะซดน้ำก่อน อืม รส ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเด้อมันจึงแบบได้อรรถรส <laughs> กินผู้เดียวนะคะเนาะ เส้นแบบ อืม นัว ผักที่ลวกใส่ก็จะมีถั่วฝักยาวค่ะแล้วก็ ผักคะแล้วก็ผักคะน้าแล้วก็กะหล่ำปีค่ะพี่น้อง ฝนก็กำลังสิตกจ้ะฟ้าฮ้องอยู่ตอนนี้ นัวมาก เฮ็ดน้ำซาวเองนะคะเด้อ เฮ็ดแบบบ้านๆค่ะบ้านๆค่ะแต่แซ่บเพื่อน น้องยังบ่มาจากโรงเรียนค่ะพี่น้องค่ะคิดอยากก่อนก็เลยแบบกินก่อนเลยนะคะเนาะทาบ่ได้ อยากแห้งค่ะ มานะคะเด้อ อืม มาละ บ่มีอันพัดกันจองนะคะเนาะ หาบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แคบหมูกับ เมิดค่ะหาซื้อแล้วก็บ่ได้ ม่วนใส่คำใหญ่ๆค่ะ ข้างหน้าก็สิแก่แล้ว <laughs> ดูก่อน ซดน้ำนัวค่ะ สายซดเนาะค่ะเนาะเป็นคนมักซด แซ่บค่ะพี่น้อง ใส่ผักกาดน้ำเนาะค่ะเนาะหอมๆแรกก็ว่าสิทาน้องแต่ว่าบ่ไหวแล้วอยาก เดี๋ยวให้เพิ่นกินน้ำทีหลังเนาะค่ะเนาะ มะระขี้นกลูกเล็ก ซื้อมา จากตลาด ทั้งแดดทั้งครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะพี่น้อง มีหลายอารมณ์ค่ะ ฟ้าฝนก็ดี เบิ่ง มะระขี้นกแบบจุกๆใส่ไปเลย สดเอาเลยค่ะ ลืมซ่อนอยู่พี่ กรอบดีค่ะมะระขี้นก ขมนิดนึงค่ะ อันนี้แบบใหญ่ๆ อ่อนดีค่ะ แดดออกแล้วค่ะบัดนี้ เมื่อวานนี้ยังครึ้มอยู่เนาะค่ะเนาะ สดมะละก่อนค่ะ หมากมันแบบตะมุตะมิมากเลยพี่น้อง หน่วยหน่อยๆดู สดก่อนค่ะ มันหยิบบ่ได้แล้วเนาะ แซ่บ แซ่บแห้งค่ะ <coughs> เผ็ดแน่จังเลยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ได้เผ็ดหลายนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เมื่อแล้วค่ะบัดทีนี้แล้วก็อิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ แซ่บคักค่ะพี่น้องคะกินกับมะระขี้นกหน่วยน้อยๆเนี่ยสุดยอดเลยค่ะพี่น้องคะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะขอบคุณค่ะ